สวัสดีครับพี่พี่แฟนเพจ Mirage ครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับการติดตั้งระบบ interface ภายในรถ FordMustang คันนี้นะครับ แต่ว่า FordMustang คันนี้ระบบที่มากับตัวรถเป็น interface Sync สองนะครับ ก็คือระบบของรถเป็น Sync สองนะครับ ไม่ใช่ Sync สามที่เป็นตัวปัจจุบันนะครับ แต่ว่าพอติดตั้งเข้าไปแล้วคันนี้ก็ติดในส่วนของดิจิตอลทีวีแล้วก็ Mirror Link ครับ เดี๋ยวเราตามไปชมในรถกันครับ
นะสำหรับคุณหญิงรัฐานะคะแล้วก็คุณตุลตุลยเทพนั่นเองนะคะบอกว่าคู่นี้เนี่ยฟิตออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอเลยตอนนี้คบหาดูใจกันมาได้
อ่าตอนนี้ผมก็มาอยู่ภาย ในรถ นะฮะ Ford Mustang นะครับ อ่า เบาเสียงนิดนึงนะฮะ
หกเดือน
ก็คือ
เดือน
ระบบเดิมของตัวรถนะครับก็
ยัง
ยังอยู่ครบนะครับไม่มีการตัดต่อสายตัวรถแต่อย่างใดนะครับ
ไม่น้อยลงเลย
นี่คือหน้าตาก็จะคล้ายๆกับ Ford Everest Sync สองนั่นแหละครับ แต่ว่า
กันด้วย
คันนี้ระบบของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าไม่มีในส่วนของระบบออกมาให้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะปกติที่เป็น Ford Everest เนี่ยเรากดมุม
แล้วนะคะ
ขวาแต่คันนี้จะกดที่ตรงนี้
แต่งทีคะ
นะครับ กดที่ตัว i เข้ามาปั๊บนะฮะแล้วเราก็ไปที่ aux นะฮะคันนี้ติดตั้งในส่วนของดิจิตอลทีวีเพิ่มเห็นไหมครับ
ไทยมานานมาก
ความคมชัดนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่า interface ตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นเพลงเล่นไฟล์หนังนะครับ แต่ออกมานะครับก็จะมีในส่วนของการเล่นมิวสิกวิดีโอนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแผนที่นำทางนะครับดูใกล้ๆนะครับ Navi นะครับมิวสิกวิดีโอนะครับ แล้วก็ระบบ OBD นะฮะก็คือเชื่อมกับระบบเดิมของรถนะครับ สามารถที่จะเหยียบเบรกนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะฮะภาพก็ยังขึ้นปกตินะครับ คมชัดเหมือนเดิมนะครับพอกลับเข้าไปปั๊บก็จะกลับมาในหน้าของ interface นะครับ อันนี้ Tuner ที วี เนี่ยเราจะเข้าที่ aux นะครับพอกดแล้วเราก็ไปที่คำว่าวิดีโอ
ค่ะก็ถามว่าหวาน
นะครับ เข้ามาแล้วนะฮะ work เลย แล้วก็
มากกว่าเนอะก็จะไม่ได้แบบ
คันนี้ก็ติดเพิ่มนะฮะในส่วนของระบบ Mirror Link นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกดนะครับปั๊บนะฮะ
ไปถามเขา
ปุ่ม Home นะครับปึ๊บปั๊บนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกที่ลิงก์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาภาพจากหน้าจอมือถือเนี่ยขึ้นได้นะครับ อันนี้คือระบบ Mirror Link ที่ติดเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ถือว่าครบนะครับ ระบบการใช้งานต่างๆของตัวรถนะครับ อยู่ครบทั้งหมดนะครับ คุณลูกค้าสามารถที่จะใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ยู เอส บี นะครับ หรือว่าระบบ Mirror Link นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับนะฮะกลับไปในส่วนของทีวีนะครับ ก็ยังใช้งานได้นะครับผมก็ถือว่าครบครันนะครับ ทุกการใช้งานนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามานะฮะได้ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับ กับระบบในรถทุกรุ่นนะฮะที่เป็นระบบ interface นะครับสำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ